Mà nếm nếm quà สบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับจุกสองกอบการแช่เนี่ยออกพากินปลาเทียบพี่น้องมามาพี่น้องมานี่กินข้าวเปียกข้าวเปียกพี่น้องข้าวเปียกคนไทยก็คือจับบ่จับจับชวนมันนี่มากินทันเด้อเอ้ยคุณนายแมวคือคุณนายแมวเด้อพี่น้องทันฤที่ผมบลงมันเอ้ยสวัสดีชวนแทนพี่น้องกินข้าวเปียกข้าวเปียกสนุกสิข้าวเปียกมาหน้าพี่น้องคนลาวเอิญข้าวเปียกเนาะคนไทยเอิญก็จับจับ กดจับยวนกดจับยวนเลยคนเราเลยเฮ้ยคนไทยกันคนไทยกันเคยจับเนาะคนเราก็เสิร์ฟเนาะกดขับเปียกเนาะกับเปียกกว่นนะใส่ก็ใส่ใส่ต้นหอมพี่นี่เนาะมีต้นหอมเนาะใส่น้ำไอ้กระเหอมบัวกระมีพริกพริกป่นมีเนาะพริกเผาพริกเผาเนี่าเด้อมาเด้อพี่เนาะหมองปลายสุขุนสุขุนมันกับเปียกกับเปียกไปเนางเนี่ยเนาะ มาใส่แล้วแต่ก็มีมะนาวมะนาวพี่น้องใส่มะนาวเพียงหนึ่งใส่หนึ่งเอ้ใส่ลายโพดเราจะเป็นเหี้ยหนึ่งก็พอแล้วเสียบเอาบอดอกทางผิวปนผิวเผาหน้าพี่น้องจะแสีบบ่พี่น้องมาเด้อเด้อ เขาเปียกกวยจับกวยจับกวยจับจวนบ่คนไทยเอิญบริษตทไข่ไม่เนาะจางจางเนาะลืมใส่น้ำปลาปลายซองสอนพอดีมันร้ายเนาะเอามาเรือๆไปเนาะเสร็จเสร็จเหมือนกันเด้อกุยจับกุยจับ ข้าวเปียกน้องคนเราบ้างนะข้าวเปียกพี่น้องกินข้าวเปียกเด้อข้าวเปียกหมูนึ่งข้เปียกหมูไม่ลูกศิษย์นะพี่น้องน้ำหนักหนัพี่น้องแสะบ้าเด้อนมองไปทา้งพังช่องพังไทยรัฐพี่น้องกินข้าวเปียกพี่น้องอาดนี้ยังห่อนอยู่เพี่น้องยังห่อนอยู่หอม

แสบแสบไหมเนาะอันหอมอืมเผ็ดเลยคุณเจ้าดีขอแสนเดียร์กับเผ็ดกินเผ็ดกินตับ้านถ้วย10ท่นถืวย10ท่น้20่น หา้า,ววหาพันไปเอาเถอะะห้าพันไหไปสิบพันไหมเราสีา่สิบบาทเบียรพี่น้องแซ่ร <c oughs> ์บเบิรงพี่น้องเส้นคาเบียรมันจีเป็นแบบนี้เนาะมันคือเสน้นอมันคือเสนเอนเอวว้นเงอนเพิดได้พี่น้องเป็นเส,นเสน้นเส้นมันจะลื่นๆกว่าเส้นเพอเนาะ, <c oughs> นะเสน้นก๋วยเตี๋ยวเนาะเส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะเบื่อมัน <c oughs> นิ่มมัน <c oughs> นิ่มเกว่า nè, um, sệt nào lượn lượn, ăn cùng phơ, อ่ารเทียงไม่เนอะมาเด้ออหารเสากินเทียงไม่เนาะมันยุดยุดวันรเทาไม่เนาะเนี่ยเมื่ก่อนยุดวันอาทิตย์ในยุดวันเสาร์ยุดอันตุ๊จีนหย่อนหลังไม่เนาะยุทธเฉยๆไงมือตุ๊จีนประยุทธ์เผ็ดเผ็ดหอม ตอนเลน์มูบ้านเดีอสิบมค้ากัค้าเขาเปียกวะ ห่อเดียวคำใหญ่ไปหนอ่อมันลวกปาก <c oughs> มากมกกเมก่งทีกก่กดกระดิ่งนำ้ำเดือไปนอกกดซับสไครต์น้ำเดือไปนออยขมาเลยกดกระดิ่งน้ำชเพื่อสิบุตาพคลิปใหม่น,นอ่อยนัอง เขาเปียกเขาเปียกเคยกินยิ่แต่ครั้หน่อยบุคโได้กินกค็เปียกครั้งน้อยแม่ปตลาดแล้เสือมาแต่ตลาดกัดก้นอะไรกัดทงล้วแไปก่อน

จังที่ไบ้างน่ะเห็นบอกน,นี่แหล <c oughs> ตาบดีเป็นห่งนี่ โอเคเนาพี่น้องสำหรับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์นะครเดีอยวพี่น้องสบายดี